ROV นะครับผมรอบนี้เล่นตามเม้นนั่นเอง เม้นมีขอมาครับว่าเล่นปลาไหลครับ mage <laughs> ปลาไหล offlane หรือป่า ให้กูไป mage โอเค ไปกลาง ปลาไหลไปกลาง อันสุดท้ายคือห้ามใช้ท่า1กับ2ออกของเวทด้วย คือแบบแม่งตรงข้ามทุกด้านเลยอะโอเค เดี๋ยวดังนั้นเนี่ยก่อนเข้าเกมผมจะต้องเอาให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าผมตั้งค่าเป็นแบบไหนเนาะ ซึ่งของที่ผมตั้งไว้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือให้ออกของเวท ผมออกของอันนี้เป็นป้องกันมา1อันนะ ที่เหลือเป็นโจมตีเวททั้งหมดเลย ส่วนนี้เป็นป้องกันกายภาพติดไว้ไม่มีอะไรมาก ตามโจทย์หมดเลยนะ ที่เหลือก็คือการเล่นห้ามใช้ skill 1กับ2ถือว่าอธิบายก่อนนะ โอเค งั้นเข้าเกมเลยแล้วกัน คือจริงๆตอนแรกเนี่ยผมเลือกตำแหน่ง mage ไปแล้วนะ แต่นี่คือเอาให้ดูครับว่าไม่มีเพื่อนเขาให้เล่น ดังนั้นเนี่ยเรื่องตำแหน่งเนี่ยต้องขออภัยด้วยเนาะ ข้อนี้มันทำไม่ได้เพราะว่าไปกลางคือก็เห็นอยู่อ่ะ คือมันยังไงมันก็ไม่ได้ไอ้เรื่องตำแหน่งเนี่ยหวังว่าจะเข้าใจนะ ส่วนของที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกเหมือนเดิมเนาะ ยกเว้นว่าเดี๋ยว อะไรอ่ะ ของไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวจะออกเป็นแนวป่าแทนนะครับ แต่ว่าป่าแล้วก็เป็นเวทแทนนะครับ อันนี้หวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะ <laughs> คือไม่ได้ต้องการเลี่ยงเว้ย แต่มันทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เลยอ่ะ คือไปกลางแล้วเมื่อกี้มันแย่งกลางกันอ่ะ มันเลยไม่ได้ต้องขออภัยข้อนี้ด้วยนะ โอเคเข้าเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอทวนอีกหนึ่งทีนะ ก็คือเล่นเป็นปลาไหลเล่นแล้วเนาะ ส่วนตำแหน่ง mage ทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามีคนแย่งไปนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 คือห้ามใช้ skill 1กับ 2 อันนี้ยังอยู่ได้เหมือนเดิมเนาะ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือออกของเวทเท่านั้น โอเค ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่อัพ skill ตามที่เห็นเลย ยกเว้นว่าผมจะเผลอเลอไปอัพนะ แต่จะพยายามไม่อัพแล้วก็เคลียร์มอนตีมอนไปนั่นแหละ แล้วก็ใช้ท่า ulti จะพยายามล้วงข้างหลังให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะ ย้ำอีกทีผมจะไม่อัพ skill นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ ถ้าไม่เผลอเลยนะ โอเค งั้นขอฟาร์มก่อน อันนี้เขาน่าจะมานะ ว่าแล้วเชียร์ เฮ้ย ไม่เห็นข้างหลังเหรอ เฮ้ย ข้างหลังมา เอาล่ะ ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ โอเค สวยงามจ้า เกือบตาย เกือบตาย คือ skill บ่ได้เลย ทำได้แค่กันสถานะเท่านั้นเอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แม่งเอ้ยลำบากว่ะให้โจทย์อะไรมาวะเนี่ย เขาน่าจะมาเล่นนะ เดี๋ยวผมดักแถวนี้นะครับ เล่นเท่าที่ได้เด้อ โอเค วึบวึบวึบ ชิปหายแล้วแม่งมา2โอเค จบ คือดักแค่นี้นะ ดักแค่นี้ ผมไม่ทำอะไรมากกว่านั้น เพราะมันบู๊ไม่ได้ เอาล่ะ ที่เหลือให้เพื่อนเล่นกันไปครับ เคลียร์ creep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  โอเค ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้บูไม่ได้เดี๋ยวโดน เกือบแล้ว หูย
Been defeated.
ตาย
Enemy bloodbath.
ตา ย มันเล่นไม่ได้ยา โจทย์ถ้ายากมากอ่ะคือมันไม่มี skill เคลื่อนที่หนึ่งอ่ะเพื่อเข้าไปบู๊อ่ะมันทำไม่ได้ ไม่ได้เลยไอ้เรื่องของวงของเวทอะได้อยู่แต่ห้ามใช้ skill เนี่ยยากจริง
Is under attack.
โหแม่งตีป้อมแรงจังวะคือมันบวกข้างหลังไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย ผมต้องไปข้างหลังอะแล้วเล่นให้แต่มันไปไม่ได้เนี่ยอ่ะดูดิอะ ถ้าเข้าไปก็ตายอะ
Your tower has been destroyed.
ทำได้แค่เคลียร์ creep เคลียร์มอนให้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเพื่อที่มันจะได้ไม่ขึ้นป้อมเนี่ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห ตัวอย่างนิ่ม
Have evolved.
นิ่มเลยอ่ะ
Cannoneers have spawned.
โดนนิดเดียวจะตายอยู่แล้วน่ะ โอเคเคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep ป้อมขวาหน้าดันมากอ่ะ
Legendary.
ดูดิป้อมขวาโคตรหน้าดันอ่ะโอ้ฟอร์เรนมาอีกดันไม่ได้แล้วงั้นอ่ะ อยากจะไปก็ไปไม่ได้ ไม่ได้เห็นไหมไม่ได้เลย เหมือนโดน mage 2-3 ตัว skill บึ้ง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 อ่ะมันเข้ายังไม่ได้เลยฮะ แล้วยิ่งพุ่งไม่ได้ด้วยนะจบเลย เอาไงดีวะเนี่ยมันต้องเคลื่อนที่ไปหา ต้องกันเวทแล้วแหละ อารมณ์เนี้ยต้องกันเวทแล้ว
Our base tower is under
เท่านั้นด้วย
Your tower has been destroyed.
เสียป้อมไปที่เรียบร้อย มันเสียอยู่แล้ว
Enemy double kill. Enemy triple kill.
ป่ายังไม่ช่วย จะไปช่วยอะไร <laughs> มันช่วยอะไรไม่ได้
Ultimate.
เนี่ยอ้าวดูอ่ะนะอ่ะดูด้วยอ่ะตีให้ดูเลยเนี่ยนะมันไม่ได้ช่วยไม่ได้เลยคือมีเมีย3ตัวแล้วคอยมา skill อ่ะมันช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ต้องออกกันเวทเท่านั้นแต่กันเวทจะไหวเหรอเวลานี้มันก็ไม่ทันป้อมแตกเรียบร้อยครับผม อย่างที่เอาให้ดูฮะโจทย์ยากไหมยากไอ้ยากเลยอันนี้ยากจะให้เล่นยังไง <laughs> เล่นไม่ได้บอกป่าไม่ช่วยก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะไม่ช่วยนะแต่คือมันไปแล้วมันโดน skill แบบ3ตัวมันไม่ได้อยู่แล้วไปยังไงก็โดน มันโดนอยู่แล้วมันไม่รอดหรอก เนี่ยคะแนนแม่งกากเลยเนี่ยกูโอ้โห แต่กูกากก็ยังไม่เท่า mage อะ <laughs> mage หนักกว่ากูอีก ตายทั้งตี้อ่ะโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันถือว่าโจทย์ยากไม่ยากนะโอเคก็ถือว่าเล่นให้ดูแล้วกันว่า สมควรไหม ไม่ <laughs> อย่างน้อยอ่ะให้ใช้ skill หนึ่งได้โอเคอย่างน้อยให้แบบพุ่งไปหาได้หน่อยใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill ยังโอเคผมยังบวกให้ได้ไงอันนี้คือแม่งกูพุ่งยังไม่ได้อ่ะพอมันเข้าไปมันโดน skill 3ตัวก็เลือดก็ไม่เหลือแล้วอ่ะมันไปทำอะไรไม่ได้แล้วฮะโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ